สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะชั่วโมงนี้ก็พบกันอีกแล้วในวิชาศิลปะค่ะชั่วโมงนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องทัศนธาตุพื้นฐานค่ะนักเรียนเคยเห็นรูปวาดหรืองานศิลปะไหมคะไม่ว่าจะเป็นงานปั้นงานวาดรูปหรือนักเรียนเคยวาดรูปไหมคะนักเรียนสังเกตไหมว่าสิ่งที่เราวาดไปเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างเคยคิดไหมคะว่าเอ๊ะเราวาดรูปไปเนี่ย มันประกอบด้วยอะไรบ้างมันมีพื้นฐานในการทำให้งานศิลปะเนี่ยสมบูรณ์แบบหรือสวยได้ยังไงสิ่งเหล่านั้นนะคะคุณครูจะบอกว่ามันประกอบด้วยทัศนธาตุค่ะทัศนธาตุพื้นฐานเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่ประกอบนะคะทําให้งานศิลปะเนี่ยของเราเนี่ยสมบูรณ์แบบนะคะเรามารู้จักคําว่าทัศนธาตุกันดีกว่าค่ะ ทัศนธาท่าน,นะคะหมายถึงสิ่งที่เป็นส่วนประกอบสําคัญของภาพที่เราเห็นในงานศิลปะทั่วไปมักประกอบไปด้วยเส้นสีรูปร่างรูปทรงแล้วก็พื้นผิวแอบเริ่มสังเกตแล้วไหมคะว่าเอ๊ะฉันเคยวาดรูปภูเขาแสดงว่ารูปภูเขาเป็นเส้นอะไรคะเส้นโคง้งแล้วก็มีพื้นฐานเป็นเส้นตรงฉันเคยวาดรูปสับปะรดสับปะรดก็มีพื้นผิวทําไมคะขรุขระนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันทีละอย่างนะคะมีทั้งหมด4อย่างเรามาเริ่มกันที่เส้นก่อนเลยค่ะเส้นค่ะอย่างที่1เส้นเป็นองค์ประกอบสำคัญของงานศิลปะทุกชนิดเลยและเป็นความรู้พื้นฐานที่นักเรียนควรรู้ด้วยโดยทั่วไปเนี่ยเส้นจะมี2แบบคือเส้นตรงและก็เส้นโค้งนะคะเรามาดูตัวอย่างค่ะเส้นตรงแนวตั้ง จะเป็นลักษณะนี้นะคะเส้นตรงแนวนอนตั้งแบบนี้นะคะนอนเส้นตรงแนวเฉียงอย่างนี้นะคะเส้นหยึหยักหยบหยัก,ยกเส้นโค้งแบบขึ้นอย่างนี้นะคะเส้นโค้งมุมกว้างุเป็นเวฟขึ้นไป่างนี้นี่คือลักษณะของเส้นนะคะเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ เห็นไหมคะเราสามารถสังเกตแบบเส้นแบบต่างๆนะคะได้จากสิ่งที่อยู่รอบตัวเราอยู่ในธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมมากมายตัวเราเลยอย่างเช่นที่ครูยกตัวอย่างมาก็เป็นเส้นตรงของลำไม้ไผ่ไม้ไผ่ตรงไหมคะอ่ะตรงเส้นโค้งของผลกล้วยก็เป็นเส้นทาไมคะโคง้งแล้วไม้บรรทัดล่ะคะไม้บรรทัดบรรทัดแถวนี้ไหมไม่มีอันนินสอก็ได้ดินศองเป็นเส้นอะไรคะดินสองเป็นเส้น ตรงเห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะเห็นไหมคะเราสังเกตได้จากสิ่งต่างๆรอบตัวเราเลยว่าเส้นเนี่ยมีอยู่มากมายหลายทุกอย่างที่เป็นศิลปะมีหมดเลยแม้กระทั่งนักเรียนสามารถสังเกตได้จากสิ่งแวดล้อมรอบตัวสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะต่อไปคะ่ะแบบที่สสีค่ะ สีเป็นองค์ประกอบพื้นฐานอย่างหนึ่งของงานศิลปะโดยเฉพาะงานภาพวาดที่อาศัยสีในการถ่ายทอดอารมณ์เรื่องราวและความรู้สึกในสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะมีสีสันอยู่ต่างๆมากมายเลยซึ่งนักเรียนสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าของนักเรียนเลยและคุณครูก็เชื่อว่านักเรียนทุกคนรู้จักสีครบทุกสีใช่ไหมคะใครไม่รู้สีบ้างไหนใครตาบอดสีไม่มีนะคะ,ะมาดูก่อนเลยะคะ่ะ เห็นไหมคะเราจะสังเกตสีน้ําเป็นสีฟ้าเวลานักเรียนจะวาดรูปน้ํานักเรียนก็มักจะระบายสีฟ้าลงไปใช่ไหมคะสีแดงเป็นดอกสีของดอกกุหลาบสีเหลืองเห็นไหมคะก็เป็นสีของดอกไม้เหมือนกันดอกเป็นมาศหรับไม่แน่ใจต่อไปสีเขียวเป็นสีของใบไม้นักเรียนรู้ใช่ไหมคะว่าทุกอย่างล้วนเป็สีหมดเลยสี ไม่ว่าจะสีอะไรอยู่ที่เรากําหนดใส่ลงไปนะคะถ้านักเรียนวาดรูปใช่ไหมต่อไปค่ะ 3. รูปร่างรูปทรง รูปร่างและรูปทรงเป็นองค์ประกอบสิ่งที่มีความสัมพันธ์กันสิ่งของที่อยู่ในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีรูปร่างและรูปทรงที่หลากหลายแบบมีทั้งคล้ายกันบ้างแตกต่างกันบ้างตามลักษณะของสิ่งนั้นแต่ดูซิเรียนจะรู้จักรูปร่างรูปทรงเหล่านี้ไหมนัเรียนรู้จักรูปสามเหลี่ยมไหมคะรู้จักรูปสามเหลี่ยมไหมคะรูปรูปร่างสี่เหลี่ยมรู้จักไหมคะรูปวงกลมรู้จักไหมคะ พีระมิดเคยเห็นไหมคะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเคยเห็นไหมทรงกลมรู้จักไหมคะทรงกลมรูเชื่อว่ามีนักเรียนหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักหลายคนเก่งรู้จักหมดเลยไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้กันเรามาดูกันคะ่ะเห็นไหมคะรูปร่างวงกลมดูส้มนะคะรูปร่างวงกลมและทรง กลมของขนส้มเห็นรูปร่างไหมคะรูปร่างจะเป็นวงกลมข้างบนส้มเนะี่ยมีรูปร่างวงกลมแล้วก็มีทรงกลมนะคะต่อไปนะคะรูปร่างสามเหลี่ยมและทรงพีระมิดของกล่องกระดาษทิชชู่เห็นไหมกระดาษทิชชู่ก็เป็นสิ่งที่หยุดรอบตัวเราซึ่งเราสามารถพบเห็นได้บ่อยก็ยังจะเป็นรูปพีระมิดนะคะต่อไป รูปร่างสี่เหลี่ยมและทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากของกล่องพัสดุกเคยเห็นกล่องพัสดุไหมคะเคยเห็นเนาะรูปร่างก็จะเป็นสี่เหลี่ยมทรงก็จะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะต่อไปรูปร่างสี่เหลี่ยมและทรงกระบอกของกระปุกใส่ของทรงกระปุกจะมีทรงเป็นอะไรคะลูกสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็ทรงก็จะมีทรงเป็นทรงกระบอกของกระปุกใส่ของนั่นเอง เรียนรู้เรื่องรูปร่างรูปทรงไปแล้วนะคะน่าจะจำได้นะคะโอเคต่อไปพื้นผิวเขาบอกพื้นผิวเป็นลักษณะของบริเวณผิวหน้าของสิ่งต่างๆเมื่อเราสัมผัสแล้วสามารถรู้ถึงสภาพพื้นผิวและบอกได้ว่ามีลักษณะอย่างไรเช่นหยาบกรุกระเรียบนุ่มลื่นมีหนามแหลมคม ผิวมันด้านเป็นต้นพอเราสัมผัสปั๊บเราจะรู้ถึงสภาพผิวนั้นๆอย่างเช่นครูสัมผัสนี่ครูทานอวโวคกโดอยู่ค่ะผิวสัมผ,สผูสัมผัสผิสผวอวโวคกโดมันลื่นคุณครูก็รู้สึกถึงสภาพพื้นผิวว่าลื่นครูคสัมผัสอะไรอีกดีอ่ะมีอะไรผูกขะแถวนี้ไหมอ่ะไม่น่าจะมีเลย เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะนั่นแหละอ่ะ,อะมาดูตัวอย่างพื้นผิวขุดข่ของเปลือกหอยนักเรียนเคยเห็นหอยแครงไหมคะพื้นผิวมันขุดข่าไหมคะลูกใช่มันขูดข่ะอ่าเรารู้เลยพื้นผิวมันขูดข่ะต่อไปพื้นผิวที่อ่อนนุ่มของตุ๊กตาไหนบ้านใครมีตุ๊กตาเอามาจาับดูสิอ่อนนุ่มไหมคะอ่ะอ่อนนุม่มพื้นผิวหยาบของกระดาษทรายนักเรียนรู้จักกระดาษทรายไหมคะที่ช่างเขาจะเอาไว้ขัดไม้ขัด อะไรให้มันบเรียบมันก็จะมีความหยาบนั่นเองนะคะต่อไปพื้นผิวเปียกลื่นของน้ําแข็งน้ําแข็งมีพั้งความเปียกแล้วก็ลื่นด้วยใช่ไหมคะต่อไปพื้นผิวขรุขระของขลสับประรดสับประรดเนี่ยพื้นผิวไม่เรียบใช่ไหมไหนบ้านใครสับประรดผิวเรียบไหมคะไม่มีนะสับประรดเนี่ยพื้นผิวเขาจะกรุกขระนะคะมีหนามเล็กๆด้วยนะคะ และสุดท้ายค่ะที่ครูยกตัวอย่างมาก็คือพื้นผิวเรียบของผลแอปเปลิลผลแอปเปลิลเรียบเหมือนผลอะโวคาโดที่คุณครูทานเลยใช่ไหมคะอ่าเออแตุ่ณอาอา,อานี่ไงผิวขูุข่ะเออมเมล็ดมันค่ะลูกมเมล็ดมันขูุข่ะมีความแบบขูุข่ะนิดนึงนี่ไงผิวขูุข่ะมเมล็ดของอะโวคาโดนะคะโอเค เราก็เลยรู้เรื่องพื้นผิวแล้วเนาะแล้วก็รู้แล้วว่าทัศนา,าธาตุประกอบด้วยมีอะไรบ้างคะมีเส้นมีสีรูปร่างรูปทรงแล้วก็พื้นผิวประกอบด้วยทั้งหมด4อย่างด้วยกันวันนี้เราเรียนรู้มาทั้งหมด4อย่างแล้วเส้นก็จะมีเส้นตรงและก็เส้นโค้งนะคะสีก็คือจบะบบะให่ไหมคะถ่ายทอดเรื่องราวแล้วก็อารมณ์ต่าง เราจะสังเกตสีได้จากตาเปล่าของเราเลยไม่ว่าจะเป็นรามองไปตรงไหนก็เป็นสีแล้วใช่ไหมคะสีเนี่ยถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างเช่นสีดำก็รู้สึกทําไมคะมวนมองหรือเศร้าสีชมพูทําไมคะวิ้งน,น่ารักจริงๆไหมจริงไหมคะ จริงไหมนะนักเรียนชอบระบายสีหัวใจเป็นสีแดงกับสีชมพูใครชอบระบายสีดำบ้างใครระบายสีหัวใจเป็นสีดำแสดงว่ากําลังรู้สึกว่าตัวเองเศร้าโศกเสียใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสีเนี่ยสามารถถ่ายทอดเรื่องราวแล้วก็อารมณ์ได้อย่างเช่นนักเรียนวาดรูปท้องฟ้าเท่านนี้นักเรียนระบายสีท้องฟ้าเป็นสีฟ้าสดใสแสดงว่าวันนี้ฝนจะตกไหมคะไม่ตกแต่ถ้านักเรียนระบายสีท้องฟ้าเป็นสี เทามื่ดๆคึมๆฝนก็กําลังจะมาเห็นไหมคะมันสามารถที่จะถ่ายทอดได้เลยว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นใช่ไหมคะสีแล้วต่อไปอะไรคะลูกรูปร่างรูปทรงใช่ไหมคะรูปร่างรูปทรงก็เป็นองค์ประกอบสิ่งที่มีความสัมพันธ์กันก็คือสิ่งของที่อยู่ในแวดล้อมต่างๆรอบตัวเราก็มีหลายหลากหลายแบบเลยสี่เหลี่ยมวงกลมเ,เป็นมุมฉากบ้างสามเหลี่ยมบ้าง นาฬิกาเป็นรูปทรงอะไรคะไหนลองมองนาฬิกาบ้านตัวเองสิวงเป็นเป็นรูปอะไรบางคนเป็นรูปซี่เหลียบางคนเป็นรูปวงกลมบางคนเป็นรูปหกเหลี่ยมก็ยังมีเลยเห็นไหมคะว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยล้วนประกอบด้วยรูปร่างและก็รูปทรงนะคะต่อไปพื้นผิวพื้นผิวเป็นลักษณะของผิวที่ทําไมคะเมื่อเราสัมผัสใช่ไหมเราจะรู้เลยว่ามันเป็นยังไงมีทั้งหยาบกรวเรียบนุ่มลื่น มีหลากหลายเหมือนกันยาบแบบผิวแบบผิวครแบบหยาบมากมีไหมผิวมีสิวรู้สึกไหมผุกขาไหมอ่าใช่ไหมคะนักเรียนได้รู้จักสิ่งเหล่านี้แล้วทีนี้เรื่องต่อไปที่ครูจะเสริมให้ก็คือทัศนาท่ากับงานศิลปะและการจัดกลุ่มของสิ่งต่างๆเรารู้เกี่ยวกับทัศนาท่าแล้วปับ๊บเราก็จะมารู้เกี่ยวกับศิลปะว่ามันจะมาจัดกลุ่มกันได้ยังไงนะคะ มาดูค่ะเขาบอกว่างานงานวาดภาพระบายสีเนี่ยเป็นผลงานที่สร้างสรรค์จากสีรูปร่างรูปทรงประกอบกันจึงเป็นภาพที่สวยงามเห็นไหมคะเห็นวาดภาพไหมคะภาพนี้เด็กๆก,กำลังทำอะไรกันอยู่เล่นฟุตบอลประกอบด้วยทั้งสีทั้งเส้น เห็นไหมคะรูปทรงก็เป็นรูปบอลเห็นไหมคะโอ้โหนักเรียนเริ่มรู้แล้วว่ารูปวาดที่ฉันวาดเนี่ยประกอบด้วยทัศนาธาตุนะทําให้ภาพนักเรียนสมบูรณ์เลยเห็นไหมคะรูปรูปบ้านเห็นไหมคะมีเส้นโค้งเป็นทางเดินเส้นโค้งเส้นบ้านเป็นรูปตรงเห็นลหมคะบ้านเป็นทรงตรงไหมคะต้นไม้ก็มีทรงโค้งด้วยใช่ไหมคะ แม้กระทั่งงานปั้นนะคะงานปั้นก็เป็นงานศิลปะที่สร้างสารรค์จากเส้นสีรูปทรงทําให้งานปั้นมีความสวยงามแล้วก็น่าชมขึ้นนะคะการจัดกลุ่มภาพตามทัศนธาตุนะคะเรามาดูซิว่าเราจะจัดกลุ่มภาพตามทัศนธาตุอย่างไรผลงานทางศิลปะหรือภาพของสิ่งต่างๆอาจจัดหมวดหมู่หรือกลุ่มตามทัศนธาตุได้หลายแบบเรามาดูกลุ่มแรกค่ะ กลุ่มภาพที่มีเส้นโค้งจริงๆจัดได้หลายแบบเลยนะคะกลุ่มภาพที่มีเส้นโค้งเห็นไหมคะหมวกเส้นโค้งไหมคะผีเสื้อเส้นโค้งลูกวาดภูเขาก็เป็นเส้นโค้งเหมือนกันนะคะยังมีอะไรอีกมากมายหลายอย่างเลยที่เป็นเส้นโค้งนะคะต่อไปกลุ่มภาพที่มีรูปร่างสี่สเหลี่ยมเอะครูครูเอานาฬิกามาผิดหรือเปล่าลูกนี้น่าจะผิดนะคะลูกสี่เหลี่ยมผิดนะคะไม่ใช่นะคะ ครูจะเอานาฬิกาขอโทษค่ะครูคจะเอานาฬิกาสี่เหลี่ยมแต่มันเป็นทรงรูกลมมามเข้าใจเหมือนกันขอโทษที่นะคะกลุ่มภาพที่มีรูปร่างสี่เหลี่ยมสมมตินาฬิกาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะลูกครูคขอโทษค่ะสมมตินาฬิกาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะอ่ะกล่องของขวัญก็สี่เหลี่ยมหมอนก็เป็นสี่เหลี่ยมมีอะไรอีกสี่เหลี่ยมครูขอยกตัวอย่างทัศนศิิน์ละการอ่านหนังสือัศนศิลินของปสาม สี่เหลี่ยมไหมคะรูปรูปร่างทำไมคะก็สี่เหลี่ยมเหมือนกันโทรศัพท์คุณครูก็สี่เหลี่ยมเหมือนกันใช่ไหมคะเห็นไหมสิ่งแวดล้อมต่างๆของเราสามารถจัดหมวดหมู่ได้เยอะเลยเอ่ะต่อไปเรามายกตัวอย่างอีกคือกลุ่มภาพที่มีสีแดงอินจีสีแดงดอกกุหลาบสีแดงกระเป๋าสีแดงแมลงสีแดงครูสามารถเอาอะไรมาจัดถึงได้อีกเยอะแยะเลยที่เป็นสีแดง ะะแล้วนักเรียนก็สามารถจัดกลุ่มอะไรได้อีกเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นการจัดกลุ่มของภาพที่มีเส้นตรงการจัดกลุ่มของภาพที่มีลักษณะผิวก็ได้การจัดกลุ่มของผิวผิวผขุกระผิวเรียบจัดกลุ่มได้หมดเลยนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจเนื้อหาที่คุณครูสอนนะคะก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบค่ะคุณครูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะ